สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาชมบ่อปลานะครับ นี่นะครับที่เลี้ยงไว้รอบก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ รอบก่อนซื้อมาปล่อย 400 ตัวนะครับ ก็ตายไปเยอะนะครับ ตายไปประมาณ 200 ตัวนะครับ ก็เพาะใส่ไฟตัวนี้นะครับ ปลากินแล้ว ท้องแตกตายนะครับ นี่นะครับ ปลารุ่นใหญ่ก็จะเหลือ ประมาณ100 กว่าตัวนะครับ นี่ก็เป็นอาหารนะครับ ตอนนี้ก็ได้ซื้อปลาตัวเล็กมาเพิ่มนะครับ ซื้อมา ประมาณ250 ตัวนะครับ ก็จะให้อาหารปลารุ่นใหญ่ก่อนนะครับ ปลารุ่นใหญ่อายุเดือนกว่านะครับ ส่วนปลาตัวเล็กนี่ก็ เพิ่งซื้อได้3 วันนะครับ นี่นะครับ ก็เอามาใส่ กับตะกร้านะครับ เพิ่งหัดเลี้ยงนะครับ ลอง ทำถูกทำผิดนะครับ นี่นะครับ มาดูให้อาหารกันก่อนนะครับ เมื่อตอนเย็นให้อาหารเยอะนะครับ ตอนเช้าก็ไม่ค่อยจะกินกันสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็เจอปัญหานกมากินปลานะครับ นกก็จะชอบแอบมากินเป็นประจำนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ